สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงเรื่องการตั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่นะคะ การตั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ หัวข้อหลักใหญ่ๆนะคะ ก็คือ 5 ข้อนะคะ 5 ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือต้อง ตอบตัวเองก่อนให้ได้ว่าเราจะตั้งศาลทำไมนะคะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ เราจะตั้งศาลทำไมนะคะ เคยมีใน Facebook นะคะ เพจน่าจะเป็นเพจเกี่ยวกับเรื่องบ้านเนี่ยแหละค่ะ ก็มีคนถามเข้ามาในเรื่องของการตั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่นะคะ บางบ้านเนี่ยเขาก็ไม่มีการตั้งศาลไม่มีการตั้งศาลพระภูมิไม่มีการตั้งศาลเจ้าที่เขาก็ถามเข้ามาว่าจำเป็นไหมที่จะต้องตั้งศาลพระภูมิในบ้านนะคะ ก็ติ๊กก็ตอบเข้าไปนะคะว่าจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นนะคะ ว่าเราจะต้องตั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ทุกบ้าน บางบ้านก็มีบางบ้านก็ไม่มี บางบ้านมีแล้วดี ก็โอเค บางบ้านมีแล้วไม่ดีก็ยังมีเหมือนกันนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะว่า ตกลงตั้งแล้วดีหรือไม่ดีนะคะ ก็ถ้าใครสงสัยก็เดี๋ยวค่อยติดตามติ๊กในเพจแล้วกันนะคะแล้วค่อยมาเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คือเรื่องของการตั้งศาลเนี่ยก็คือเราจะตั้งเนี่ยตั้งทำไมตั้งเพื่ออะไรตั้งแล้วเราดูแลได้ไหมถ้าตั้งแล้วเราดูแลไม่ได้ก็ไม่ต้องตั้งนะคะ แล้วก็ อย่างของหลักศาสตร์บางศาสตร์เนี่ยเขาก็ตั้งเพื่อแก้เคล็ดหรือแก้อะไรบางอย่างของเขานะคะ แล้วก็ ตั้งศาลพระภูมิตั้งศาลเจ้าที่แล้วแต่นะคะ ว่าจะเป็นศาลพระภูมิหรือศาลเจ้าที่บางบ้านก็มีแต่ศาลพระภูมิไม่มีศาลเจ้าที่ไม่มีศาลตายายก็มีบางบ้านมีแต่ศาลเจ้าที่ไม่มีศาลพระภูมิก็มี นะคะ ทีนี้มันเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไง ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปอื่นแล้วกันนะคะ คลิปนี้ขอพูดในเรื่องของการตั้งศาลก่อนนะคะ5ข้อหลักนะคะ ข้อแรกก็คือตั้งทำไมนะคะ ทำไมต้องตั้งนะคะ ถ้าคิดจะตั้งแล้ว ทำไมถึงต้องตั้งนะคะ ข้อที่2หลักๆเลยก็คือ ถ้าเราคิดที่เราจะตั้งศาลแล้วเนี่ย ถ้าเราคิดที่เราตั้งศาลแล้วเนี่ย อาจารย์เจ้าพิธี นายพิธี หรือผู้ทำพิธี อาจจะเป็นซินแส หรือใครที่รู้จักหรือบุคคลที่เขารับตั้งศาลอาจารย์ที่รับตั้งศาลนะคะ เราต้องนับถือท่านนั้นก่อนว่า ท่านโอเคไหมนะคะที่จะมาตั้งศาลให้เราศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ให้เรานะคะ เคยมีอยู่งานหนึ่งที่ติ๊กไปจัดของไหว้ให้ที่สุพรรณบุรีนะคะ ก็ ทำพิธีตั้งศาลพระภูมินะคะทำพิธีตั้งศาลพระภูมิคือพี่เขาก็ไปหาพระสงฆ์นะคะ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพระสงฆ์อะค่ะเป็นคนปกติเนี่ยค่ะแล้วก็มาทำพิธีตั้งศาลให้เขาก็บอกรายการของไหว้มานะคะวันตั้งศาลต้องมีอะไรอะไรบ้างแต่ก็โอเคเรามีหน้าที่จัดของไหว้นะคะ ทีนี้พอเราจัดของไหว้แล้วเนี่ย เราจะไม่อยู่ในพิธีนะคะ เพราะว่าศาสตร์ใครก็ศาสตร์ใครค่ะ เพราะว่าคือติ๊กเองก็คือเรารับตั้งศาลด้วย ถ้าเราอยู่ในพิธีเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขัดกับอาจารย์ของเขา นะคะ ก็ให้อาจารย์ของเขาคือต้องตามที่ลูกค้า นับถือที่เขานับถือท่านนั้นๆก็คือให้อาจารย์ท่านนั้นเป็นคนตั้งศาลให้ นะคะก็คืออันนี้ก็คือต้องแยกกันแต่ละอาจารย์แต่ละศาสตร์จะไม่เหมือนกันนะคะข้อที่1ในเรื่องของตั้งศาลตั้งทำไมนะคะทำไมถึงต้องตั้งนะคะข้อที่2คืออาจารย์เจ้าพิธีนะคะก็คือต้องเลือกนะคะว่า คุณจะให้ใครมาทำพิธีให้นะคะข้อที่3วันตั้งศาลฤกษ์กำหนดเวลาที่จะตั้งศาล นะคะใครเป็นคนกำหนด นะคะจะพระสงฆ์จะต้องไปดูดวงไหมหรืออาจารย์ท่านนั้นที่เราให้ท่านมาตั้งศาลให้อะค่ะจะเป็นคนกำหนดฤกษ์วันเวลาให้ นะคะแล้วก็ ข้อที่3นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของทิศทางตำแหน่ง บางคนก็คือจะไปดูฮวงจุ้ย ว่า ตำแหน่งที่จะทำพิธีตั้งศาลจะต้องตั้งตรงไหนของบริเวณบ้านนะคะ อันนี้ก็คือต้องแล้วแต่ศาสตร์แต่ละตำราแต่ละอาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์บางคนก็ ตรงนี้อาจารย์บางคนก็ตรงนี้ต้องห้ามเงาบ้านทับนะห้ามทับ ท่อน้ำทิ้งนะห้ามอยู่ใกล้ห้องสุขานะห้ามตรงกับประตูบ้านนะหันหน้าทิศนี้นะต้องหันหน้าออกนะห้ามหันหน้าอะไรเงี้ยคือแบบว่า ต้องแล้วแต่อาจารย์แต่ละคนแต่ละศาสตร์ นะคะทีนี้ถ้าจะมาทำของเราเราก็จะมีศาสตร์ของเราเหมือนกันว่าจะต้องตั้งทิศไหนยังไงนะคะของเราก็จะมีทั้งศาสตร์ไทยและศาสตร์จีนทั้งฮวงจุ้ยทั้งโหราศาสตร์นะคะก็คือ ตั้งเราต้องดีอ่ะเนาะถ้าตั้งศาลพระภูมิเราก็ต้องตั้งให้ดีกับเจ้าของบ้านด้วยนะคะ ข้อ1ข้อ2ข้อ3นะคะข้อที่4ของใช้ที่ศาลเรือนศาลที่จะต้องเตรียมหลักๆข้อนี้สำคัญนะคะสำคัญมากนะคะเรือนศาลเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากศาลพระภูมิศาลตายายศาลเจ้าที่เนี่ยมีหลายรูปแบบมากมีทั้งไม้มีทั้งปูน1เสา4เสา6เสา นะคะ ก็ ถ้าอาจารย์ท่านนั้นเขาสามารถสื่อได้เขาก็จะรู้ว่าค่ะว่าศาลที่จะต้องมีถ้าเป็นภาษาท่านก็จะเรียกว่าเคหสถานนะคะว่าจะต้องเป็นแบบไหนยังไงสีอะไรบางคนนี่บ้านสีชมพูเคยเห็นเหมือนกันนะคะบ้านสีชมพูศาลพระภูมิก็สีชมพูสีชมพูทั้งหลังนะทั้งพื้นทั้งอะไรสีชมพูหมดเลยบางบ้านสีเขียวศาลพระภูมิก็สีเขียวทั้งหมดเลย บางบ้านสีฟ้าก็ศาลพระภูมิสีฟ้าก็ทั้งหมดเลยก็มีคือแบบ หลักของการเลือกศาลคืออะไรนะคะก็ <laughs> เก็บไว้ไปไว้เฉลยกันในเพจแล้วกันเนาะจะได้ไปตามกันในเพจว่าจริงๆแล้วการเลือกศาลพระภูมิเนี่ยเลือกยังไงศาลเจ้าที่เลือกยังไงแบบไหน นะคะเอาไว้ว่าที่จะต้องมีนะคะอย่างแรก ตั้งทำไม อย่างที่2คืออาจารย์เจ้าพิธีที่ต้องเลือกต้องหาสินแสหรือใครที่ก็ตามที่ต้องมาทำพิธีให้เรา ข้อที่3ก็คือวันตั้งตำแหน่งฮวงจุ้ยฤกษ์เวลาที่จะตั้งนะคะ ข้อที่4ก็คือเรือนศาล หรือเคหสถานและของใช้ในศาลที่เราจะต้องเตรียม นะคะได้เคยไปอยู่ที่หนึ่งคือ ลูกค้าเขาจัดการของเขาเองอะเนาะเราก็คือไปดูแลอะไรให้อะไรอย่างงี้แล้วเขาก็ กระถางธูปนะคะกระถางธูปห้ามใส่ข้าวสาร ห้ามใส่ข้าวสารนะคะให้ใส่ทราย นะคะแล้วก็เชิงเทียนควรจะต้องมีนะคะกระถางธูปเชิงเทียนแจกันดอกไม้ถ้า เราไม่อะไรมากก็ใส่ไผ่กวนอิมหรือจะใส่ดอกไม้ในวันที่ทำพิธีก่อนก็ได้ นะคะแล้วก็ ช้างม้า โอ่งน้ำสำคัญค่ะโอ่งน้ำโอ่งเงินโอ่งทองนะคะ วันไหว้ก็คือใส่น้ำให้เต็มนะคะแล้วก็มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่บอก <laughs> เคล็ดลับเกี่ยวกับโอ่งน้ำเราไม่บอก <laughs> เราเอาไว้บอกกับเฉพาะ <laughs> ในลูกค้าเราเท่านั้นนะคะแล้วก็ฉัตรเงินฉัตรทองนะคะฉัตร5ชั้นฉัตร9ชั้นฉัตรเงินฉัตรทองต้องมี2คู่นะคะมีหน้าหลังนะคะ4ทิศนะคะไม่ใช่มาแค่คู่เดียวไม่ได้นะคะ อะไรอีกอะ ละครนางรำ เคยมีแบบประเภทที่ว่าจะต้องเท่านั้นเท่านี้ต้องกี่วงต้องกี่คู่อะไรอย่างนี้ ก็ มีแบบประเภทที่ว่า ถ้าอาจารย์ท่านนั้นสื่อได้นะคะท่านก็จะบอกมาว่าท่านต้องการอะไรบ้างช้างม้ากี่คู่นางรำกี่คู่แล้วก็ต้องการอะไรบ้างนะคะท่านก็จะบอกมานะคะแล้วก็ ของใช้เรือนศาลหรือเคหสถานเนี่ย มีหลายเกรดนะคะบางทีลูกค้าให้ติ๊กหาให้ติ๊กก็ไม่สามารถ ให้ได้นะคะเพราะว่าคือ ก็จะมีหลักศาสตร์อีกแหละว่าคุณจะต้องเป็นแบบไหนละครนางรำเป็นแบบไหนองค์เทพองค์ท่านองค์ตายายองค์พระภูมิองค์เจ้าที่เนี่ยจะต้องเป็นแบบไหนเป็นปู่หรือเป็นตายายคู่หรือจะเป็นคุณปู่คนเดียวหรืออะไรเงี้ยคือแบบ ตรงนี้ก็ต้องมีหลักศาสตร์ก็ต้องย้อนกลับไปที่ข้อ2เหมือนกันนะคะว่าอาจารย์ท่านนั้นก็จะต้อง บอกกับคนที่ตั้งศาลได้บอกกับเจ้าของบ้านได้อะว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะแล้วก็ อย่างของพวกนี้จะมีทั้งเป็นเซรามิกเป็นเรซินเป็นปูน นะคะราคาก็จะแตกต่างกันเป็นเครื่องเบญจรงค์ก็จะยิ่งราคาสูงก็ต้องแล้วแต่นะคะว่าจะเลือกแบบไหน ก็แล้วแต่สถานะของเจ้าของบ้านด้วยนะคะอย่างบางคนไม่พร้อมที่จะตั้งศาลก็มีนะคะไม่พร้อมที่จะตั้งศาลก็ ก็ไหว้เจ้าที่ต่างหาก อันนี้ก็คือถ้าเป็นลูกค้าติ๊กติ๊กก็จะบอกให้นะคะว่ายังไงบ้างนะคะ ข้อสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของเครื่องบวงสรวงเครื่องสังเวย เครื่องบวงสรวงเครื่องสังเวยที่จะต้องใช้ในวันทำพิธีตั้งศาล ว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ ของพระภูมิแยกต่างหากของศาลเจ้าที่ศาลตายายศาลปู่เนี่ยแยกต่างหากนะคะ คนละชุด นะคะ เพราะว่าอย่างบางทีศาลพระภูมิก็คือต้องการของประมาณนี้ ของศาลเจ้าที่ก็คือต้องการของประมาณนี้ ทีนี้ของในวันตั้งศาลมีอะไรบ้างนะคะ ไว้เดี๋ยวติ๊กจะทำคลิปต่อไปให้นะคะว่าของที่ต้องในพิธีตั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่เนี่ยเอาเป็นมาตรฐานก่อนว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ถ้า แต่ละอาจารย์แต่ละศาสตร์จะต่างกัน ก็ย้อนกลับไปที่ข้อ2เหมือนเดิมค่ะว่าอาจารย์ท่านนั้นท่านจะบอกว่า ศาลพระภูมิต้องมีอะไรบ้างศาลเจ้าที่ต้องมีอะไรบ้าง ท่านก็จะบอกนะคะว่าควรจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ศาลพระภูมิต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ ก็คือสรุปของ 5 ข้อหลักในการตั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่นะคะ ลองกลับไปคิดดูก่อนนะคะว่าข้อแรกเลยย้อนกลับไปเลยว่าเราจะตั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่เราตั้งทำไมนะคะ อย่าคิดว่าคนอื่นเขาตั้งเห็นคนอื่นตั้งเราก็ตั้งตามเขานะคะ ต้องมีหลักเป็นของตัวเองด้วยนะคะ คลิปนี้เด็กก็ขอจบเท่านี้นะคะ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงของที่ใช้ในวันตั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่นะคะ ว่าจะต้องมีอะไรบ้าง คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย